เหนื่อยได้เพื่อน้อง พบคนเก่งจากอ่างทอง ต้องเลี้ยงน้องด้วยตัวเองตั้งแต่อยู่ป.2
ใช้ชีวิตในตอนนั้นคือ มันแบบเหมือนไม่ได้อยู่กับปู่กับย่าแบบที่เราเคยอยู่ ลำบากมากค่ะ คือ หนูต้องดูแลน้องทุกอย่าง
ท้ายรายการตามโครงการสานรักไปเยี่ยมบ้านน้องแอม คนเก่งหัวใจแกร่งที่ชุมชนบ้านห้วยหินดำ จังหวัดสุพรรณบุรี
ดวงใจวัยเยาว์เธอคือดวงดาวที่งามสดใส อาจจะหวั่นไหว ขอดวงใจอย่ากลัว ถ้ากลัวอย่าท้อ ถ้าท้ออย่าถอย มีดวงตาเฝ้ามอง มีมือคอยประคอง อยู่เคียงข้างเธอ
พ่อแม่ทิ้งให้อยู่กับปู่ย่าตั้งแต่เกิด ปัญหาครอบครัวทำให้เธอต้องเข้มแข็งเกินวัย และนี่คือคนเก่งหัวใจแกร่งคนที่ 786ความแตกแยกของครอบครัวสร้างบาดแผลในใจลูกทุกคน
รู้สึกไม่ดีอะค่ะ ทำไมต้องไม่อยู่ด้วยกัน บางทีเวลาวันพ่อหรือวันแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่โรงเรียนเพื่อนเอาพ่อเอาแม่ไปบ้าง และเราไม่มี แต่พอโตมาเรื่อยๆ เราก็เข้าใจค่ะ ปู่ย่าให้ความรักเราตลอดค่ะ เราไม่เคยรู้สึกขาดความอบอุ่นขาดความรักเลย คือแต่เราก็คอยดูน้องเราค่ะ เพราะว่าน้องยังเด็ก
บุ๋มกับบิ๋มน้องสาวมารับจ้างเก็บกระเจี๊ยบเขียวที่ไร่ของญาติก่อนไปโรงเรียน ย่าแวะมาช่วยด้วยอีกแรงก่อนแยกไปทำงาน
เราทำอะไรเราก็จะช่วยกันทุกอย่างค่ะ คือเราไม่อยากให้ปู่ย่าเหนื่อยอย่างเดียว พอเก็บผักเสร็จพวกหนูก็ต้องไปโรงเรียน ส่วนย่าก็ต้องไปทำงานค่ะ ส่วนปู่ก็ต้องดูแลชวดอยู่ที่บ้านค่ะ
รู้จักมาตั้งตัวน้อยๆพ่อแม่เขามาทิ้งไว้กับปู่กับย่าเขาอะคนแถวนี้เขาก็รู้จักรักกันหมดอะเพราะว่าเด็กมันนิสัยดีไงเด็กก็ไม่ค่อยมีเงินมีอะไรเงี้ย ปู่กับย่าเขาก็ไม่ค่อยมีเงินไงเขาก็เลยต้องมารับจ้างแบบนี้เนี่ยบ้านเราก็อย่างนี้เนี่ยต้องมารับจ้างเขาแบบนี้เนาะ
บุ๋มยังมีบอลน้องชายอีกหนึ่งคน เมื่อก่อนมาช่วยทำงานด้วย แต่เมื่อปีที่แล้วบอลประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ทำให้ขาหัก
ตอนนี้ก็ยังไม่หายดีค่ะ เพราะว่าแพ้เหล็กใส่เหล็ก ต้องไปผ่าอีกค่ะ
ตอนยังเล็กแม่เคยให้บุ๋มและน้องๆไปอยู่กับญาติที่กรุงเทพ การจากปู่ย่าในครั้งนั้นเป็นความเจ็บปวด
ป.2 ใช้ชีวิตในตอนนั้นคือ ลำบากมากค่ะ คือ หนูต้องดูแลน้องทุกอย่าง
พ่อก็หนีแม่เขาไปแล้วแม่มันก็ไปทำงานตามไปเห็นหลานในบุ่มเลี้ยงน้องน้องก็แบเบาะขี้มาอะไรมาโอ้โหเห็นหลานน้ำตาร่วง เลยก็คอยแม่เขาก็ว่า เอามาเถอะให้พ่อเลี้ยงดีกว่า ได้ทำงาน
ตอนนี้พ่อกับแม่ต่างมีครอบครัวใหม่แล้ว นานครั้งจะส่งเงินมาให้บุ๋มกับน้องๆ แต่ช่วงนี้ส่งมาให้เดือนละ 1,000 ถึง 2,000 บาท เป็นค่ารักษาขาของน้องบอล การใช้ชีวิตของบุ๋มคือการหัดล้มและฝึกลุกให้เป็น เพื่อก้าวต่อไปจนกว่าจะถึงจุดหมาย
ย่าสอนตลอดว่าให้อยู่อย่างลำบาก เผื่อวันหนึ่งไม่มีเขาเราจะได้อยู่ได้ ปู่ย่าแล้วก็ครอบครัว คือกำลังใจที่ดีที่สุด เราอยากจะทำให้เขาสบายมากกว่านี้อะค่ะ คือต่อให้เราจะต้องเหนื่อย แต่ถ้าเราเห็นเขามีความสุขเขาสบาย หนูคิดว่าหนูก็มีความสุขค่ะ
รายได้ทางเดียวจากย่าที่ทำงานเป็นลูกจ้างชั่วคราวในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไผ่วง เงินเดือน 4,000 บาท ไม่พอกับค่าใช้จ่ายของครอบครัวที่มีสมาชิกถึง 5 คน บุ๋มจึงต้องขยันทำงานรับจ้างทั้งที่บ้านและโรงเรียน
เขาจะเก็บเงินอะไรพอน้องไม่มีก็จะ ย่าไม่ต้องเอาที่หนูให้น้องไปกินโรงเรียนย่าให้จะบอกว่า ย่าไม่เอาหนูมีย่าไม่เอาย่าไม่เอาเราก็ห่วงหลานนะ
ก่อนจะลุกขึ้นสู้ได้อย่างทุกวันนี้ บุ๋มเคยมีช่วงเวลาที่ท้อและเกือบจะถอย
ไม่มีเงินแล้วก็แบบ ชีวิตก็ทำอะไรไม่ได้ บางครั้งก็ไม่มีเงินไปโรงเรียน เราไม่มีเราก็ทนได้ แต่เวลาน้องไม่มีบ้าง ตอนนั้นรู้สึกแบบไม่อยากเรียนเลยค่ะ อยากไปทำงาน เอาเงินส่งให้ครอบครัว
เห็นย่าทำงานหนักปู่ก็ต้องเก็บผักเก็บอะไรเนี่ยย่าหนูจะออกโรงเรียน หนูจะหางานทำเลยก็บอกโอ้ยปู่สู้มาขนาดนี้แล้ว ก็หนูจวนจะจบแล้ว ถ้าหนูจะเรียนต่อนี่ปู่ก็ต้องหาให้ได้
คนที่กล้าลุกขึ้นสู้ย่อมมีโอกาสเสมอ และบุ๋มโชคดีที่มีคุณครูหลายคนคอยช่วยประคับประคอง
ก็คืออาจารย์หลาย ๆ ท่านเขาก็ ให้เราทำงานเพื่อให้เงินเรา บางทีก็เป็นพวกการช่วยพิมพ์เอกสารทำนู่นทำนี่ก็คือแบบอย่างนี้ก็มารับจ้างอาจารย์ปอกสายไฟค่ะ
เครื่องมันค่อนข้างจะปลอดภัย มีความปลอดภัย safety สำหรับเด็กๆอยู่ค่ะ คือเด็กที่มาทำเนี่ยเราก็ดูเหมือนกันว่าเด็กเขาเล่นไหมอะไรไหม แต่ว่าเด็กเด็กชุดนี้เขาโอเคค่ะ แต่ว่าบุ๋มบิ๋มเนี่ยก็จะอาศัยว่า จะมาประจำบางทีมีน้อยๆเนี่ยก็จะให้พิเศษ เด็กเขาก็พยายามช่วยเหลือตัวเอง อย่างเสาร์อาทิตย์อะไรก็หางาน คุณครูมีงานไหม
คุณครูจะค่อนข้างไว้วางใจค่ะเพราะว่าทำอะไรเขารับผิดชอบค่อนข้างดีมาก รับจ้างปอกสายไฟเรื่องเงี้ยคือทุกอย่างจ้างเขาได้หมดนะคะเป็นเด็กรู้จักใช้เลยค่ะเขาจะไม่มีการเอามาแบบซื้อฟุ่มเฟือยอะไรเงี้ยไม่มีอันนี้คือเรื่องจริงๆเลยเขาจะเป็นคนที่ห่วงแล้วก็รักที่บ้านของเขามากอะค่ะ
การเป็นพี่สาวที่ต้องรับผิดชอบดูแลน้องด้วยตัวเองมาตั้งแต่ยังเล็กทำให้บุ๋มมีหัวใจเสียสละ
ถ้าจะให้หนูไม่มีเงินเรียน ให้หนูออกไปทำงาน ให้น้องประสบความสำเร็จก็ได้ค่ะ หนูคิดว่าหนูเป็นพี่ทำให้น้องมันก็คงมีความสุขค่ะ แม้ในบางครั้งหนูอาจจะไม่ค่อยกล้าแสดงออกกับน้อง แต่จริงๆหนูก็รักค่ะ เป็นพี่ก็ต้องรักน้องอยู่แล้วค่ะ
พี่สาวคนนี้หวังเพียงให้น้องๆได้ใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการ และเธอก็ตั้งใจแล้วว่าจะสู้เพื่ออนาคตของตัวเองเช่นกัน
บิ๋มคือ ช่วงหลังๆนี้เขาบอกเขาอยากเรียนกฎหมายค่ะ ส่วนบอลก็ก่อนที่จะขาหักเขาบอกเขาอยากเป็นทหารค่ะ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นได้หรือเปล่า ทุกอย่างมันเริ่มดี เราตอนนี้เราก็ไม่คิดที่จะเลิกเรียนแล้วค่ะ มีความฝันอยากจะทำให้มันเป็นจริงค่ะ อยากเป็นครูที่ดีเหมือนที่ครูหนูเป็น ครูเขาคอยช่วยเหลือหนูตลอด ในบางครั้งเราปรึกษาใครไม่ได้ เราก็ปรึกษาครูได้ค่ะ
ดวงใจวัยเยาว์เธอคือดวงดาวที่งามสดใส อาจจะหวั่นไหว ขอดวงใจอย่ากลัว ถ้ากลัวอย่าท้อถ้าท้ออย่าถอย มีดวงตาเฝ้ามอง มีมือคอยประคอง อยู่ เคียงข้าง
โครงการสานรักโดย AIS มอบทุนการศึกษาให้กับบุ๋มนางสาววิชุดา
มีดวงตา
พิมพันดี จนจบปริญญาตรีหรือเทียบเท่า พร้อมกันนี้มอบทุนช่วยเหลือครอบครัวอีก 10,000 บาท และโครงการสานรักได้มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับทางโรงเรียนด้วย คนเก่งหัวใจแกร่งอีกคนก็มีเพียงย่าเป็นที่พึ่ง แต่โชคดีค่ะ ที่เธอเติบโตมาในชุมชนที่ผู้ใหญ่ช่วยกันดูแลเด็กๆ แอมกับย่าอาศัยอยู่ในชุมชนชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยง บ้านห้วยหินดำ พ่อฝากเธอไว้กับย่าตั้งแต่อายุได้6 ขวบ ย่าแก่มากแล้ว รับจ้างไม่ค่อยไหว แอมจึงมักตามไปช่วยงานเสมอ เพื่อนบ้านช่วยเหลือให้แอมกับย่ามีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง และชักชวนเข้ากลุ่มสตรีกะเหรี่ยงทอผ้าของชุมชน ทำให้ทั้งสองย่าหลานมีรายได้อีกทาง แอมเข้าร่วมโครงการสานรักโดย AIS ในปี 2559 วันนี้แอมได้เรียนในระดับชั้นที่สูงขึ้นและเริ่มมีเป้าหมาย
ก็ตั้งแต่วันที่ได้รับทุนก็ค่ะได้เรียนตามที่อยากเรียนสูงขึ้น แล้วก็ไม่เห็นย่าชอบกินยาสมุนไพร ในความคิดหนูก็แค่อยากเป็นหมอที่รู้แผนยาสมุนไพรย่าก็เริ่มอายุมากเรื่อยๆ แล้วก็สุขภาพก็ไม่ค่อยดีชอบปวดขาค่ะ
นอกจากให้โอกาสทางการศึกษาแล้ว โครงการสานรักโดย AIS ยังได้ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านของแอมกับย่าเพื่อช่วยเหลือเพิ่มเติมด้วย
รู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยม น้องก็ยังเป็นเด็กดีที่ดูแลย่าอยู่นะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันสองคนนะคะ ซึ่งดูแลกันและกันดีมากนะคะ
ก็อยากจะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ได้ดูเรื่องราวของหนูในโครงการสานรักและได้มอบทุนอยากจะขอบคุณมากๆค่ะ ไม่ว่า หนูจะเกิดมาเป็นแบบนี้ จะจนหรือจะอะไรเราเลือกเกิดไม่ได้ค่ะ แต่เราเลือกที่จะเป็นและจะสู้ที่ก้าวเดินต่อไปได้
ถึงแม้เลือกเกิดไม่ได้ แต่ถ้าใจสู้โอกาสก็จะอยู่แค่เอื้อมสำหรับคุณผู้ชมที่พบเห็นคนเก่งหัวใจแกร่ง บอกเล่าเรื่องราวมาได้นะคะ ที่แฟนเพจสานรักคนเก่งหัวใจแกร่ง และช่วยกันชมและแชร์เรื่องราวของเด็กๆค่ะ สวัสดีค่ะ
อยู่ เคียงข้างเธอ